พฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่พอมาอยู่ในสังคมมนุษย์ มันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็ทำอย่างเปิดเผยไม่ได้ หนึ่งในนั้นคือการผายลมหรือการตดนั่นเองครับ สิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างครับ สามารถตดได้ โดยที่ไม่ต้องระวังอะไร แต่พอมาเป็นมนุษย์ ก็จะมีการเข้าสังคมความอายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คราวนี้ใครจะรู้ครับว่ามีปีศาจชนิดหนึ่งของญี่ปุ่น ชื่อว่าโอดเกรุยเป หรือหมายถึงปีศาจผายลมนั่นเอง แต่บางคนก็จะเรียกว่าโอดเกโอยาชี โดยที่โอดเกรุยเปเนี่ยมันมักจะโผล่มาตอนที่เราอยู่บ้านคนเดียวครับ แล้วก็จะส่งเสียงดังปี๊ดในเตาไฟ โอดเกรุยเปเป็นภาษาของชาวไอนุหรือชนเผ่าทางเหนือของญี่ปุ่นครับ โดยโอดเกแปลว่าผายลม รุยแปลว่ารุนแรง เปแปลว่าคน จึงแปลรวมกันเป็นปีศาจผายลมอย่างรุนแรง ส่วนโอดเกโอยาชีแปลว่าผีผายลมนั่นเอง เวลาที่ปีศาจตนนี้ปรากฏตัวขึ้นมาครับ แน่นอนว่าเราจะมองไม่เห็น แต่เราจะได้ยินเสียงผายลมที่นู่นที่นี่ที่นั่น พร้อมกับกลิ่นเหม็นแทบจะทนไม่ไหว ในช่วงเวลานั้นครับ ให้เราผายลมโต้ตอบกลับไปอย่าไปยอมแพ้ พอโอดเกรุยเปมันได้กลิ่นที่มันฟุ้งกระจายแล้วก็เหม็นมากๆ สู้มัน มันก็จะรีบหนีไปครับ หรือถ้าผายลมไม่ทันจริงๆทำเสียงก็ได้เพื่อหลอกมัน ในนิทานของชาวไอนุครับ มีการพูดถึงการผายลมโอดเกรุยเปว่ารุนแรงถึงขั้นทำให้เรือหางยาวขาดครึ่งเลย ตอนนั้นทำให้คนที่อยู่บนเรือครับโมโหมากจนตีโอดเกรุยเปจนตุย แต่ภายหลังก็มาพบว่าศพนั้นมันเป็นแค่หมาจิ้งจอกดำเท่านั้น แล้วเราล่ะครับ ถ้าเป็นเราเรามั่นใจว่าเราจะสามารถผายลมโต้ตอบโอดเกรุยเปจนมันหนีไปได้ไหม